รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Munduk Cabin by ดีซาเฮซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะก็คือที่มุนดุกเนี่ยมันเป็นบาหลีที่ไม่เหมือนบาหลีอะนึกออกไหมนี่คือภูเขารอบด้านเลยคือแบบ feel เหมือนอยู่เชียงใหม่ luxury มากแล้วก็ private มากๆเนาะก็อย่างที่เห็นในวิลล่าของเขานี่คือแบบโอ้โหเปิดประตูเข้าไปนี่แบบไม่อยากออกไปไหนอะเอางี้บันยูมาลาเป็น Twin Waterfall เห็นไหมคะก็จะเป็นน้ำตกเหมือนน้ำตกคู่กันน้ำตกสวยเลยเดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วลงไปเลยดีกว่า เราพาทุกคนไปรู้จักกับดีซ่าเฮที่บาหลีแห่งแรกมาแล้วเนาะจริงๆเขามีอีกที่หนึ่งค่ะอีก property หนึ่งที่เป็นเหมือน sister hotel กันอยู่ที่มุนดุกค่ะที่นี่ก็คือ Munduk Cabins นะหรือว่าดีซ่าเฮมุนดุกก็ได้ก็เป็นอีก property หนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่แบบน่าพักมากๆโดยรวมโดยพื้นที่นี่มองไปคือภูเขาและพื้นที่สีเขียวต้นไม้เยอะมากซ่อนความ luxury เอาไว้ที่นี่วันนี้ตามเรามาเลยค่ะ
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
โรงแรมนี้นี่มีหลายมุมมากเลยที่แบบว่าขึ้นกล้อง photogenic แล้วก็แบบ Instagrammable อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมุมนี้กลางคืนเนี่ยนะคะตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบรอบกองไฟเนอะแล้วก็เอามัชเมลโล่เนี่ยมาผิงเห็นไหมคะข้างล่างเขามีฟืนอยู่เพราะที่นี่มันหนาวใช่ไหมที่มุนดุกเนี่ยมันจะอยู่ทางเหนือของบาหลีไงพอหนาวปุ๊บเขาก็มีผิงไฟกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปิ้งมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เลยดีเนาะ โอ้โหมองไปนี้แบบว่าสวยงามมากค่ะใครมาบาหลีอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะเชียร์เลยให้มาที่นี่ขึ้นเหนือมาทางมุนดุกหน่อยเนาะแล้วก็ที่นี่เนี่ยตอนเมื่อคืนนะเรานอนอุณหภูมิสิบห้าองศาตื่นเช้ามาสิบเจ็ดแล้วแบบอากาศดีใช้คำว่าอากาศดีมันไม่ได้หนาวเวอร์แบบจนแบบรับไม่ได้ สิบห้า สิบเจ็ด องศาอากาศกำลังสบายค่ะข้อสำคัญที่นี่เนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำซึ่งสระไม่ได้ใหญ่แต่ว่าดีอ่ะเพราะเขามีสองสระที่นี่จะมีสองสระเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นสระอุ่นฝั่งนู้นเป็นสระน้ำธรรมดาอุณหภูมิธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบร้อนๆมาไปสระธรรมดาเลยจ้ะแต่ถ้าใครอากาศหนาวๆนะแล้วต้องการแช่สระอุ่นๆมาสระนี้เลยค่ะแต่สระพอมองไปนี่ก็แบบว่าวิวสวยมากแล้วถ้าแบบอากาศดีๆวันนี้เราแช่ตรงนี้แล้วเราเห็น sunset เลย มาที่มุนดุกเนี้ยมันอาจจะไกลอาจจะเงียบนิดนึงนะมันไม่เหมือนบาหลีที่อื่นๆเนาะซึ่งถ้ามาที่นี่เนี่ยอาหารสามมื้อฝากไว้ที่ข้างหลังนี้เลยนะคะอุเลคันค่ะข้างในเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวต้องตามเราไปดูแต่ว่าเลิศแน่นอนค่ะสำหรับอุเลคันอันนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเราในช่วงอยู่ที่นี่ โอ้โห ถ้าเรามาพักที่ดีไซน์มุนดุกเนี่ยนะคะ สามมื้ออยู่ที่นี่คือจบเลย เพราะว่าอาหารเขาจะแบบอร่อยมาก พูดถึงโอเลคานก่อน โอเลคานคืออะไร ชื่อ ชื่อของร้านอาหารที่นี่นะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของโรงแรมเลย เขาจะเป็นเหมือนครกอะ เหมือนบ้านเราจะเป็นครกอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ นี่คืออูเลคาน ซึ่งคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบอาหารแบบอินโดแบบรสชาติดั้งเดิม ก็จริงๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ แปด ที่นะคะ หมายถึงร้านอาหาร แปด ที่ แต่ถ้าภายใต้แบรนด์อูเลคานเนี่ยมีอยู่ สอง ที่ ซึ่งที่มุนดุกนี่จะเป็นที่ที่ใหม่ของเขานะ ซึ่งแบบตกแต่งแบบ modern มาก ท่ามกลางแบบสีเขียวๆ แล้วแบบแบบภูขงภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่เราแบบมาถึงเราต้องชิมก่อนเลยนะ นี่เมื่อกี้ตักค้างอยู่ อันนี้มันเหมือนเป็นไส้กรอกของอินโดนี่ แต่บอกไว้ก่อนนะ เผ็ด <laughs> เผ็ด ใครจะกินโดยห่อกับอันนี้ก็ได้นะใส่อันนี้เคียงเข้าไป ใส่อันนี้เคียงก็ได้ เดี๋ยวฉันขอเพียวๆก่อน ถ้าเฉพาะอันเนี้ยโอเค แต่พออันเนี้ยใครชอบเผ็ดก็ add เข้าไป อืม แต่อร่อยอ่ะ อืม มันจะแบบออกเผ็ดๆ ถ้าคนชอบเผ็ดๆจะแบบ happy อ่ะ มาดูอันนี้จะเป็นเหมือนสเต๊ะปลาอย่างเงี้ยชิมนี้ อันนี้อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูเหมือนแบบคล้ายๆห่อหมกเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมาชิมนางเอกจ้ะ นาซีโกเรงเนาะ เป็นร้านที่ฉันคาดหวังเรื่องนาซีโกเรงมากเลยนะ เพราะฉันเป็นแฟนของนาซีโกเรงนี่ดูแบบข้างในใส่เครื่องเยอะมาก อืม มีความแบบเครื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย เครื่องแน่นไปหมดเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนอินโดเสิร์ฟมาเขาจะต้องเสิร์ฟนาซีโกเรงมากับอันนี้ แต่เราก็ก็ชอบเหมือนกัน ก็คือเคียงกับ อันนี้เป็นเมนูคร่าวๆนะคะของที่นี่ ชิมอาหารคาวกันไปแล้วนะคะ มาถึงของหวานของเขามั่ง อุเลคันมีเมนูของหวานที่แบบว่าหลากหลายมาก โดยเฉพาะอีกข้างหน้าเห็นไหม จะเป็นแบบขนมหวานสไตล์อินโดนีเซียอะไรเงี้ยเนาะ ที่แบบเขาเอาผลไม้มาสับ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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เยลลี่ใส่อะไรเงี้ย แล้วก็มีไอศครีมเป็นไอศครีมมะพร้าวอะไรเงี้ย เป็นเหมือนแบบบิงซูอะไรเงี้ยวะ อันนี้เขาเรียก what do you call S
Es teller.
S teller อืม แต่ก็โดยรวมๆก็จะเป็นแบบเมนูแบบขนมหวานอินโดนีเซีย ซึ่งแบบใหญ่เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อมัสบาหลีบานอฟฟี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องหวานแน่นอนเมนูนี้ จริงๆเขายังมีเมนูอื่นอื่นอีกด้วยอะเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาลองก็ลองได้เลย พูดถึงแขกของที่ดีไซน์มุนดุกก็สามารถมาเช้ากลางวันเย็นได้เลย เพราะว่าเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึง last order สี่ทุ่มค่ะ แต่ว่าตัวร้านอาหารเนี่ยปิดจริงๆตอน ห้าทุ่ม แขกข้างนอกที่แบบอยากจะเข้ามา enjoy view อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้เช่นกัน งั้นเดี๋ยวเราชิมกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องของที่ดีซาเฮ Munduk Cabin กันค่ะ ก็อันนี้เป็นห้องแรกอย่างที่บอกไปเนาะเขามีประมาณ หก วิลล่าค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในวิลล่าวิลล่าที่เรานอนเองห้องนี้เนาะก็เหมือนที่ดีซาเฮที่ใกล้ๆเอ่อที่เรานอนใจกลางเกาะเลยคือเป็นระบบ digital key นะอ่า Unlocked. นี่ไม่ต้องแบบลืมกุญแจอะไรให้เมื่อย เป็น cabin ที่น่าพักมากฉันพูดเลย เข้ามาก่อนเลยเนาะมุมนี้ก่อนดีกว่าพอเข้ามาเปิดปุ๊บจะเป็นมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบครัว ก็ก็จะมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างเลยนะ ช่วยชาม คือทุกอย่างเหมือนแบบเครื่องประดับจริงๆแล้วใช้งานได้เนาะรวมถึงนี่อันนี้ก็จะมีชาแขนงต่างๆเนาะคาโมไมล์มีอะไรต่างๆ แล้วก็
Marshmallows.
มัชเมลโล่แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลตสามารถทำเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ชาอะไรมันชาเอ่อตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องทำให้เสร็จเลย หรือใครมาแล้วแบบเฮ้ยมามุนดุกเนอะมันอาจจะอยู่บนภูเขาแล้วแบบหาของกินยากหรืออะไรอย่างนี้จะ cook เองอะไรอย่างนี้ก็มีสามารถทำได้เหมือนกันที่ปิ้งขนมปังมีเตาให้มีไมโครเวฟอยู่ตรงนี้เนาะนี่นะทุกอย่างเครื่องกดน้ำยังมีเลยมีทุกสิ่งอย่างส่วนในนี้ก็ถ้าไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็จะเป็น complimentary หรืออย่างอื่นอันนี้ต้องดูในราคาว่าอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงหมายถึงถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนาะตู้ใหญ่ก็ใหญ่มากใหญ่สมบ้านอ่ะส่วนทางด้านนี้ก็เป็นกระเป๋าฉันนะจ๊ะแคคเจลนี่ <laughs> ใช่เป็นแฟนแคคเจลนี่อ่ะมุมนี้ค่ะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวคือจริงๆวิลล่านี่อยู่กันสองอ๋อสี่สี่เพราะข้างล่างมีห้องอีกอันนี้สี่สองอันนี้ข้างล่างสองก็จะเป็นสี่เพราะฉะนั้นโต๊ะกินข้าวสมสมราคาแล้วก็คือนั่งได้หลายคนก่อนแต่ว่าที่เป็นจุดเด่นของบ้านนี้การออกแบบนอกจากจะเปิดกระจกให้เห็นวิวแล้วงานศิลปะถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาเขาใช้ภาพเขียนตุ้มๆอ่ะเนี่ยภาพสวยทุกอันเลยแล้วเลือกชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะส่วนมุมนี้ค่ะก็แบบโอโถงไปอีกก็จะเป็นแบบว่ามุมที่แบบสามารถชมวิวเปิดโล่งแล้วชมวิวเห็นทิวเขาแบบสลับซับซ้อนอะไรเงี้ยมุนดุกสูงอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นวิวสวยงามส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนซึ่งแบบว้าวมากเลยอ่ะเอาปิดก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้ดูส่วนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเตียงนี่ bathrobe สองชิ้นก็จะอยู่ในนี้เนาะและความที่ที่นี่มันหนาวอะไรอย่างงี้มั้งเขาก็จะมีแบบนี่นั่งห่อห่มอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบหนาวอะไรอย่างเงี้ยสองชิ้นมีสองชิ้นเนาะอ๋อมีเสื่อสำหรับโยคะด้วยอันนี้อยู่ข้างล่างเนาะส่วนของห้องนอนอื ก็ เราชอบการใช้สีของเขาอะสีแบบ elegance มาก แล้วก็ระบบฟงระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยใน cabin เนี่ยมันเป็น cabin ไม้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ในทุกอย่างถูกออกแบบให้ทันสมัยหมด ไปดูห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูระเบียง แม้แต่ในห้องน้ำยังมีภาพเขียนเลยเห็นไหมข้างหลังเนาะเป็นภาพเขียนกว้างขวางนะที่นี่ห้องน้ำอ่าก็จะเป็นส่วนของ shower ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำตรงนู้นไดร์เป่าผมอยู่ในนี้เนาะนี่ไดร์เป่าผมนี่ก็จะมีไว้ให้ ไดร์เป่าผม แล้วก็ดู amenity อื่นๆอ่ามีผ้าเช็ดตัวสำหรับเผื่อไปเล่นที่ pool อะไรอย่างนี้ แล้วก็ amenity จะอยู่ตรงนี้ตะกร้า amenity ต่างๆ ก็อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวไปดูระเบียงนั่งชมวิวสวยๆ จริงๆอ่ะระเบียงมันออกได้สองทางนะก็คือทางห้องรับแขกก็ได้ทางห้องนอนก็ได้ ก็คือวันนี้ไม่อยากออกไปไหนจะนั่งชิลชมวิว จิบชาอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็สบายเลย คือมันเป็นมุมที่แบบ สบายมากๆ วิวเป็นอะไรที่แบบ perfect มาก เพราะว่าภูเขามันก็จะค่อยๆเลื้อยไปเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าอากาศดีๆ น่าจะเห็น sunset นะตรงนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะเห็นหรือเปล่า ในส่วนของวิลล่าหลังนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน duplex เนาะมีบันไดลงมาแล้วก็มีชั้นล่าง ซึ่งนอนได้อีกสองคน จริงๆจะสามก็ได้ถ้ามีเด็กเนาะเพราะว่าแลดูเหมือนมีเป็นไม่ต้องเสริม extra bed เลยเพราะว่ามีโซฟาตรงนี้สามารถเสริมเป็นเตียงของเด็กได้อะเข้ามาดูข้างในหน่อยก็ได้ค่ะ ข้างหน้าบ้านก็นั่งชมวิวได้เหมือนชั้นบนเลย แต่ว่าอันนี้เข้ามาถึงเปิดประตูปุ๊บเป็นเตียงนอนเลยก็คือพูดง่ายๆเอาจริงๆ คือเปิดประตูจากเตียงแล้วก็นอนชมวิว ไม่ต่างจากห้องข้างบนเลยบรรยากาศเนาะแล้วรวมถึงงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยมีตลอดเลยค่ะ อันนี้เป็นเตียงที่บอกเมื่อตะกี้เนาะอ่าลืมรวมถึงส่วนของห้องข้างล่างก็จะมีมีเหมือนกันมีเป็นชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย เปิดเข้ามาอันนี้เป็นห้องน้ำเลยเนาะข้างหลังเป็น shower นะคะ ห้องข้างล่างก็มีห้องน้ำแยกมาเลยเนาะอาบน้ำห้องน้ำแยกมาเลยแล้วแถมนอนจากเตียงสามารถเห็นวิวได้เลยอะเลิศนะห้องนี้พูดถึงเนาะก็สามารถเอาจริงๆมาได้เป็น Family เลยนะ ข้างบนสองใช่ไหมจะ extra ก็ได้ รวมถึงข้างล่างสองแล้วตรงนี้ก็เป็นเตียงเสริมได้สบายๆเลย เพราะฉะนั้น ที่นี่เหมาะมากค่ะสำหรับเอ่อ Family เหมาะกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าจะมาเที่ยวด้วยกันก็คือเหมาะมากเลย เช้าๆตื่นมานะคะที่ Munduk Cabin by ดีซ่าเฮเนี่ย คือจริงๆแบบ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆรื่นรมย์มากๆ ตื่นเช้ามาใส่ชุดว่ายน้ำใส่ bathrobe แล้วก็มาลงสระว่ายน้ำเลย มีสระน้ำอุ่น มีสระน้ำเย็นเนาะแล้วก็ อาหารเช้าก็สามารถจัดตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีมากๆ เราเราว่าเราชอบอันนี้ เดี๋ยวเริ่มกินเลยดีกว่านะ อันนี้ไอซ์อเมริกาโน่ โอ้โห มาดูมื้อกลางวันอีกมื้อหนึ่งค่ะ ที่ The Clove Bar by Ulekan เนาะก็เป็นบาร์ของ Ulekan ที่แบบว่าเขาก็จะมีเมนูหลากหลายเนาะที่ Ulekan เรากินเป็นพวกอาหารอินโด แต่สำหรับที่ The Clove Bar by Ulekan เนี่ยก็จะมีแบบเมนูตะวันตกเข้ามาแทรกด้วย อย่างเช่นอันนี้เป็นแซลมอนนะ อันนี้จะเป็นซีซ่าสลัดเอ่อ truffle mushroom soup อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับ fries เครื่องดื่มก็ มีเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ หลับยาก หลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่น หลับไปแล้วกลางคืน ตื่นมาฉี่อีก เรียกว่าหลับแบบไม่ดี คุณภาพการนอนไม่ดี อันนี้เป็นตัวช่วยค่ะ เป็นแบรนด์ของภูตะวันเนาะ จริงๆมันจะมี สอง กระปุกนะคะ Good Night กับ Deep Sleep สอง กระปุก ต่างกันยังไง Good Night ก็จะเป็น Lavender ผสม Rosemary เนาะ ส่วน Deep Sleep เนี่ยเป็น Lavender ผสมกับ Chamomile ถ้าคนอยากหลับเร็วก็เอาอันนี้นะคะ ฉีดไปที่หมอนอย่างนี้นะคะ ก่อนนอน อย่าง Good Night เนี่ยทำให้หลับง่ายหลับเร็ว แต่ถ้าเป็น Deep Sleep มันจะช่วยให้คนที่มีเรื่องเครียดก่อนนอนแล้วนอนไม่หลับเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้น รวมถึงหลับได้ลึกขึ้นสำหรับ Deep Sleep แต่หอมทั้งสองกลิ่นเลยค่ะ รับรองว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น แล้วคุณรู้ใช่ไหมคะว่าถ้านอนดีชีวิตอย่างอื่นดีไปหมดเลยค่ะอ่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ไลน์มาที่ Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ไลน์มาสั่งได้ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่ง Tip Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี ทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทองร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สิบ พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ สอง ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ add ไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
อ่ะสวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครก็บอกกันอะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย อิมพง import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับไบโอซินหนึ่งแคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า เออลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืด เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก สิบห้า สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนอะหลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด
ปกติไบโอซินราคากล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียงบอกโค้ดการคลับ จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรไปที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สอง สอง สาม สอง หรือ ไลน์ แอท ไบโอซิน ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ เพราะว่าจากที่ Munduk Cabin by ดีซาเฮเนี่ย แถวนี้เนี่ยมุนดุกน้ำตกเยอะมาก What's the name of the waterfall?
Banyumala Waterfall. So we're gonna go to Banyumala Waterfall today.
Okay, let's go. ไป
A few moments later.
เราก็มาจาก Munduk Cabin เนาะ มานั่งรถมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะถึงน้ำตก เดี๋ยวลองไปดูกัน เพราะว่าเขาบอกที่นี่ก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่ เดินมาถึงตรงจุดทางลงน้ำตกแล้วนะ ตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนี่นี่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้เดดี้บอกว่าที่นี่เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในภูมิภาคนี้ในแถบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าจะสู้ที่อุบุดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เขาบอกเพราะว่ามุนดุกมันอยู่ทางเหนืออยู่แล้วไงมันก็จะมีแบบพวกน้ำตกน้ำตกอะไรเยอะ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราเดินลง step แต่เขาทำทางไว้ดีมากนะสำหรับคนที่จะเดินมาใช้ sneaker ธรรมดาเดินสบายๆเลยค่ะ ไม่ได้แบบโหดที่อื่นยังโหดกว่านี้ด้วยซ้ำเนอะแต่อันนี้เป็นแบบทางเดินง่ายมากไป นี่ชื่อน้ำตกนะคะบันยูมาลา เป็น Twin Waterfall เห็นไหมคะ ก็จะเป็นน้ำตกเหมือนน้ำตกคู่กันเดินเข้ามา จริงทางเดินสบายมากแล้วทางเดินก็สวยด้วย แล้วก็ที่นี่มันจะไม่ค่อยแบบ โอ้โห touristic จ๋าแบบที่อูบุดอะไรเงี้ยเนาะก็น้ำตกสวยเลยเดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้ว ลงไปเลยดีกว่า วันนี้แต่งตัวทะมัดทะแมงกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมนี้จะไปเดินป่ากันเนาะเป็น hiking ก่อนค่ะ เส้นทางเนี่ยเออก็จะประมาณชั่วโมงครึ่ง เขาบอกว่าเดินเนี่ยมันก็จะเขาเรียกอะไรไม่ยากเท่าไหร่ ชั่วโมงครึ่งนี่อาจจะเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นทางจุดที่ออกสตาร์ทเนาะก็ ข้างหลังเราเป็นทุ่งดอกไม้สวยมากไฮเดรนเยียค่ะ คือที่นี่เนี่ยเขาปลูกไว้ขาย ปลูกไว้ขายทำไมต้องขายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอ่อคนบาหลีเนาะตื่นมาก็ต้องแบบว่าทำกระทงเครื่องหมู่บูชาสำหรับไหว้เทพอะไรอย่างเงี้ยนะ offering ก็ดังนั้นดอกไม้จึงถูกปลูกไว้เยอะมากเพื่อที่เอาไปขายที่ตลาด มุมนี้ก็จะเป็นเวิ้งของไฮเดรนเยียทั้งเวิ้งเลย สวยเนาะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะจ๊ะทุกคนยังไม่ได้ของจริงเมื่อกี้คิดว่าเริ่มต้นเดินเปล่าเลยอ่ะเดี๋ยวเล่ากันถึงเรื่อง อันนี้เป็นทัมบลิงัน Forest ซึ่งเป็นเหมือนผืนป่าที่มีทั้งส่วนที่ต้องห้ามกับ open ให้นักท่องเที่ยวและคนเข้ามาเรียนรู้ให้เด็กแบบเข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติได้ คือทัมบลิงันเนี่ยชื่อความหมายดั้งเดิมคือเหมือนกับ medicine บวกกับ remind ตรงเนี้ยในอดีตอ่ะเขาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผืนป่าที่มีเป็นวัดที่เป็น Royal Family เนี่ยเขาจะมีมาตั้งวัดแล้วก็เป็นแบบเหมือนที่พักสำหรับเยียวยารักษา meditation อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้บริเวณผืนป่าตรงนี้เพราะมันสงบจริงๆอ่ะชื่อมาจากทัมบลิงัน Lake ชื่อของป่าชื่อของหมู่บ้านหมู่บ้านที่เราเริ่มต้นออกเดินคือทัมบลิงัน ตรงเนี้ยลิงก์มาจากทัมบลิงัน Lake หมดเลย เพราะว่าทัมบลิงัน Lake เนี่ยเป็นเหมือนทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านที่อยู่รอบๆนี้ เวลาจะมีการจัด ceremony มีการจัดอะไรก็จะไปที่ Holy Lake เอาน้ำจากทัมบลิงันเนี่ยมาใช้ในการประกอบพิธีต่างๆ ในตามเนี่ยใน สามสี่ หมู่บ้านที่อยู่รอบๆทัมบลิงัน Lake ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยชอบ adventure เท่านั้นแหละที่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวลองไปลุยกันค่ะ อันนี้ป่าทัมบลิงัน ซึ่งเมื่อกี้ daddy เขาบอกว่า อย่าไปจับตามพวกใบไม้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะว่าบางอันน่ะมันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะคันหรืออาจจะเป็นอะไรมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเดินอย่างเดียว ถ้าเกิดเขาบอกอะไรให้หยุดดูแล้วก็ค่อยดูกันแล้วกัน แต่ว่าพูดเลยป่าคือแบบสมบูรณ์มาก ต้นมนต้นไม้แบบ ใหญ่ปะ คือมันเหมือนเป็นป่าที่มีไว้ให้เรียนรู้เรื่องราวไม่ใช่แค่ธรรมชาตินะ ชีวิตวิถีวิถีชีวิตผู้คนด้วยอย่างเงี้ย ใบเตยเนี้ย คนที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ไว้เอาไปต้มกินกันโอเคเป็นยาใช่ แต่เขาก็ในอดีตเอามาทอเป็นพวกเสื่อเป็นพวกเอ่อข้าวของเครื่องใช้กระบุงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาจากอันนี้เพราะว่ามันท้ายที่สุดมันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเช่นกำลังเพลิดเพลินอยู่เดินสวยๆอยู่อย่าเผลอไปจับอันนี้ใช่นะเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่างต้นเนี้ยดูธรรมดามากเลยนะแต่ถ้าจับเข้าไปปุ๊บเนี่ยคันขยเยอะมากคันไม่เท่าไหร่มันจะเบิร์นมันจะแบบเหมือนไหม้ไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นหน้าตาธรรมดานะบางทีแบบเออเดินสวยๆไปดูนะจ๊ะ นี่เราจะเดินผ่านดงสีแดงนี้ไม่ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือ Wild Ginger เนาะขิงที่เรากินไม่ได้ทั่วไปนะ อันนี้แต่ว่าคนที่นี่ใช้เป็นยา ใช้เป็นยายังไง ก็คือนอกจากยอดอ่อนที่เขาสามารถกินได้แล้วเนี่ย ไอ้ตรงสีแดงข้างในเนี่ย เวลาบีบออกมาเป็น liquid ข้างในมันจะเป็น liquid เป็นเหมือนยางๆเยิ้มๆหน่อยเมื่อกี้เขาบีบให้ดูเนาะซึ่งเอามาเหยาะตา ถ้าตาเตอแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อันนี้คือคนโบราณที่นี่ใช้นะ เออ ซึ่งเขาก็บอกว่า เอ่อ ท้ายที่สุดไอ้สวนเนี้ย ที่เราเดินมาเนี่ย มันเป็นเหมือนสวนสวนที่สวนสมุนไพรที่ใช้เป็นยาของคนที่นี่ ซึ่งสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น ซึ่งเขาบอกว่าดูง่ายๆเลยเวลาสังเกตว่าอันไหนมีพิษ อันไหนเป็นยาหรืออันไหนไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ย มันสังเกตง่ายว่าถ้าต้นไม้อันไหนหรือดอกไม้อันไหนที่มีพวกผีเสื้อมีแมลงไปตอมไปกิน ไม่มีพิษ แต่ถ้าเป็นใบไม้ดอกต้นไม้ที่แบบไม่มีอะไรไปตอมเลยมลงแมลงไม่มีเอี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมีพิษแน่นอนอย่าไปยุ่ง อันนี้เป็นวิธีสังเกตง่ายๆของป่าผืนนี้ที่แบบดีเนาะ เราเห็นเหลืองๆงั้นคิดว่าเป็นวัดแต่จริงๆไม่ใช่วัด จริงๆเข้าใจผิดคิดว่ามีวัดเดียวจริงๆเมื่อกี้เดดี้บอกว่ามีสิบแปดวัดจ้ะที่อยู่ในซ่อนตัวอยู่ในป่าแห่งนี้ แปลงกายแล้วนะคะ เมื่อกี้ hiking มาอยู่ดีๆ เสร็จแล้วเราก็ใกล้จะถึงวัดเอ่อทำทำปริงันใกล้จะถึงวัดแล้วตรงนี้เป็น Holy Lake วัดนี้ก็จะเป็นวัดเหมือนแบบเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ของคนบาหลีเนาะก็เลย daddy ก็เลยเอาชุดนางเตรียมชุดขโมยชุดแม่มาแน่ๆ <laughs> แล้วก็ให้ใส่เพื่อที่ก่อนจะเข้าวัดเราจะได้แบบ เพราะว่าเขาบอกว่ามันแบบมีทำพิธีด้วยอะไรอย่างงี้ไงก็เลยบอกว่าให้เราใส่ชุดนี้ดีกว่า เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้นอกจากเราก่อนเข้าวัดเราก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบสาวบาหลีแล้ว เพราะว่าเขาเป็นกฎเข้มมากที่นี่นะว่าถ้าเข้ามาเพราะเหมือนตรงนี้เป็น Holy Lake อะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบเปลี่ยนชุดให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครมากับเอ่อดีซาเฮมุนดุกเนี่ยเนาะแล้วอยากจะ hiking ด้วยแล้วก็มาที่วัดแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถจัดเป็นเซตแบบ offering แบบเนี้ยให้กับแขกได้ จะเห็นว่าในตะกร้าเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่หลายอย่างเลย มีขนม ดอกไม้นี่มีแน่ๆนะเวลา offering มีใส่เงินไปด้วย จริงจังมากค่ะ ไม่ได้มาแค่แบบว่าใส่ชุดแล้วแบบมาดูเขาประกอบพิธีวันนี้เป็น blessing ceremony ที่ทำให้เราเห็น detail เลยนะว่าแบบความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เนี่ยเคยเป็นเหมือน Royal Temple มาก่อนไงเขาก็จะเหมือนแบบทำพิธีอะไรที่แบบจริงจังมาก แล้วก็ประกอบกับที่เนี่ยเป็น Holy Lake ด้วยไงก็เอาน้ำมาชำระล้างดื่มอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยทั้งอาหารเครื่องหมู่บูชา ดอกมงดอกไม้อาหารการกิน ซึ่งพอเราประกอบพิธีเสร็จปุ๊บเนาะอันที่ของที่เขาถวายเทพเนี่ยก็เอามาแล้วก็มาให้เราทุกคนแบบมันเป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็กินของที่เป็นมงคลอ่าใช่ก็เลือกกินเอากล้วยส้มหรือว่าผลไม้หรือว่าขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถมีประสบการณ์แบบนี้ได้เนาะถ้าเกิดมาพักที่ดีซาเฮมุนดุกก็ลองบอกเขาดูค่ะ หลังจากเราประกอบพิธีกันบนวัดกันแล้วนะคะ เราก็นั่งเรืออันนี้เป็นเรือที่เขาแบบเรียกอะไรนะ local canoe ยะ เป็นเหมือนแบบ local canoe ข้ามทะเลสาบเอ่อทำริงันซึ่งเนี่ยเขาบอกอันเนี้ยเป็น Holy Lake นะน้ำในนี้อย่างที่เล่าไปตอนต้นว่าเขาใช้น้ำอันเนี้ยสำหรับ สามสี่ หมู่บ้านที่เวลาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำจากอันนี้ เป็นโรงแรมที่คือเหนือความคาดหมายมากเลยเนอะ อันดับแรกเลยเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาทางตอนเหนือของบาหลี คือไม่ได้อยู่ใน plan มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจับพลัดจับผลูมาก แล้วไปเจอคุณสกอตเนอะที่ดีซาเฮ แล้วเขาก็เลยบอกว่า อ้าวนี่เขามี property อยู่ตรงนี้เนี่ย Munduk Cabin by ดีซาเฮซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะก็คือที่มุนดุกเนี่ย ก็เลยบอกอ่ะอ่ะอ่ะมามามาเอามา มาแล้วก็แบบชอบเลย มันเป็นบาหลีที่ไม่เหมือนบาหลีอะนึกออกไหมบาหลี feel เราจะแบบไปวัดไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนี่คือภูเขารอบด้านเลย คือแบบ feel เหมือนอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ mood แบบภูเขาภูเขาฝนตกมีหมอก แต่โดย property เองต้องบอกเลยค่ะว่าที่ Munduk Cabin เนี่ยคือแบบ luxury มาก แล้วก็ private มากๆเนาะก็อย่างที่เห็นในวิลล่าของเขานี่คือแบบโอ้โหเปิดประตูเข้าไปนี่แบบไม่อยากออกไปไหนอะเอางี้เออคือทุกอย่างดีงามการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์หรือ เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆ คือแบบมาแล้วอยากอยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มาที่นี่ค่ะ เราอยากให้ทุกคนแบบไปแช่น้ำชมวิวอะภูคงภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเลิศไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาแล้วก็อยากให้ลองชิมอาหารที่นี่ด้วย สามมื้อเนี่ยอยู่ที่อูเลคันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นคือ แล้วเขามีทั้งโซนที่เป็นร้านอาหารเนอะที่แบบเปิดโล่งเลย แล้วก็ส่วนของบาร์ซึ่งก็จะเป็น The Clove Bar by อูเลคันตรงนั้นก็จะมีเมนูที่แบบว่าตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะอูเลคันก็จะเป็นเมนูอาหารอินโดที่แบบรสชาติดั้งเดิม ก็สั่งสลับได้เลยอยู่หลายวันก็สลับไปจ้ะแต่ก็อร่อยแล้วก็บรรยากาศดีด้วยเนาะแต่ถ้ามาแล้วขอให้ทุกคนไปกับไกด์เดดี้เนี่ยแดดี้เดดี้เนี่ยเออน้องแดดี้เนี่ยสนุกมาก เพราะว่าน้องมีความรู้เยอะเวลาเดินเข้าไปในป่าเนี่ยไป hiking แล้วแบบนางอธิบายได้ทุกอย่างเลยสนุกมากถ้ามาแล้ว request นางแล้วแบบเป็นการ hiking ในป่าที่แบบสนุก แล้วเราก็จะไปที่วัดอยู่ริมทะเลสาบนะเป็น Holy Lake ซึ่งอันนั้นก็ดี mood อันนั้นก็ดี คือถ้าใครมาบาหลีแล้วอยากมีประสบการณ์แบบเนี้ยก็มาพักที่นี่แล้วก็ออกแบบทัวร์แบบนี้รวมถึงไปน้ำตกด้วยค่ะ วันนี้ไปน้ำตกมาคือแบบเลิศมาก รอบๆ Munduk Cabin เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะเลย คือถ้ามาแล้วอยากให้ทุกคนลอง enjoy กับกิจกรรมเหล่านี้ดูเนาะอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ